เหมือนกรณีที่ทางสสไผ่ ลิกค์สสกำแพงเพชรของพรรคเศรษฐกิจไทยเขาออกมาเปิดเผย
อืม
บอกว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลือมาถูกสามีทำร้ายร่างกาย หลายครั้งหลายหน ไปแจ้งความแล้วหลายครั้ง แต่มันไม่เคยจบปัญหาไม่เคยช่วยอะไรได้เลยเนี่ยประมาณอย่างนั้นน่ะ
อืม
ก็เลยมา แจ้งเรื่องยังศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของสสไผ่
ค่ะ
นี่นะฮะ คือคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ แหมคือมันก็รุนแรงเหลือเกินเนาะ
ค่ะ
เป็นหลักฐานที่คุณไผ่นะโพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัว บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกสามีทำร้ายร่างกาย ซึ่งสามีเนี่ยเป็นลูกชายของอดีตอัยการ ถูกทำร้ายแบบทั้งตบทั้งเตะทั้งต่อย นะ จับโยนลงเตียงบีบคอ ฝ่ายหญิงพยายามสู้ก็คือก็ยังไงก็สู้ไม่ได้หรอกนะ
อืม
สู้แรงฝ่ายชายไม่ไหว อันนี้คลิปหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
นี่ในห้องนะฮะ อีกคลิปหนึ่งสสไผ่บอกเพิ่งเกิดขึ้นมา3 เมษายนนี่เอง นี่ ผู้ชายคนนี้ เตะอย่างรุนแรงเลยนี่ ทำร้ายนี่ทุบภรรยาตัวเอง คือผู้หญิงเสื้อสีแดงที่เดินคอยห้ามนี่อาม่านะฮะ
อืม
อาม่าของฝ่ายชายนะฮะ
ค่ะ
พยายามช่วยห้ามอยู่แต่ก็ หยุดพฤติกรรมของหลานชายไม่ไหวเลยฮะ โอ้โห แล้วยังมีคลิป ตอนที่ หญิงคนนี้เนี่ยพยายามโต้เถียง นี่แล้วถูก ผู้ชายคนนี้ที่เป็นสามีเนี่ย เตะเสยเข้าปลายคางเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับ คือเธอ เลือดกบปากเลยอ่ะ โอ้โห ดูสิฮะ คือหลักฐานต่างๆเนี่ยเธอเก็บเอาไว้หมดนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อไปไล่ตรวจสอบเนี่ยยังพบว่าผู้ชายคนนี้ เคยทำร้ายร่างกายภรรยาตัวเองต่อหน้าพี่เลี้ยงแล้วก็ลูกๆ3 คนมาแล้วนะฮะ นี่นอนอยู่ในห้องนะครับท่านผู้ชมครับนี่64นะฮะ มิถุนายน64ภรรยาเนี่ยพยายามดึงสามีให้ออกไปคุยด้านนอกนะมีลูกอยู่ในห้อง3 คน มีพี่เลี้ยงถูกผลักจนล้มใส่พัดลม แล้วลากไปที่เตียงไปบีบคอสุดท้ายพี่เลี้ยงต้องมาอุ้มเด็กออกไปจากห้องนะฮะ โอ้โหอะไรจะเสพติดความรุนแรงขนาดนั้น คือก่อนหน้านี้ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเคยเอาหลักฐานทั้งหมดกล้องวงจรปิดคลิปต่างๆเหมือนที่ท่านดูเนี่ย ที่สสไผ่ก็เอามาโพสต์ใน Facebook เนี่ยไปแจ้งความที่สน.สุทธิสารนะฮะ ในกรุงเทพเนี่ยแหละสสไผ่เนี่ยเป็นสสกำแพงเพชรแต่เขามีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์มีสำนักงานอยู่ด้วย
ค่ะ
ที่กรุงเทพ แต่คดีมันไม่คืบนะ คือผู้หญิงคนนี้ บอกว่าไปแจ้งความ4 ครั้งไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องเรียนขอความช่วยเหลือยังศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของสสไผ่ ลิกค์ สสพรรคเศรษฐกิจไทย เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมฮะสสไผ่ ลิกค์พาหญิงสาวผู้เสียหาย พาผู้ที่เป็นภรรยาที่สามีโหดเหลือเกินเนี่ย มาตามความคืบหน้าทางคดีที่สน.สุทธิสาร นี่สสไผ่นะฮะ สูทดำนะครับ คือผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าอยู่กินกับสามีซึ่งเป็นลูกชายอดีตอัยการมาเกือบ6 ปี มีลูกด้วยกัน3 คนเธอบอกว่าเธอเริ่มถูกสามีทำร้ายร่างกายหลังจากจับได้ว่าสามีไปมีผู้หญิงคนใหม่
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อต้นเดือนตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคมปี63นะฮะธันวา63จากนั้นเธอก็เหมือนกับคือมันก็เกิดความหวาดระแวงอะนะจับได้ว่าสามีไปมีผู้หญิงคนอื่นเธอก็ถึงขั้นป่วยเป็นซึมเศร้าด้วย แล้วระยะหลังก็มีปัญหากับสามีบ่อย แล้วตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยที่จับได้เนี่ย เธอถูกทำร้ายมาตลอดจนถึงปัจจุบันเนี่ย ไปแจ้งความทีไรไม่เคยมีความคืบหน้าเธอก็ยิ่งรู้สึกหวาดกลัวยิ่งขึ้นเพราะสามีเธอเป็นคนอารมณ์ร้อนมาก ล่าสุดอาทิตย์ที่3 เมษายน สามีทำร้ายเธออีกหนักถึงขั้นจมูกหักเลือดกบปาก นิ้วนางข้างขวาฉีกขาด เธอบอกว่าพอเธอฟื้นขึ้นมาจากฤทธิ์ยารักษาซึมเศร้าที่เธอต้องกินอยู่เนี่ยเธอก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ แต่ตำรวจมาถึงโอ้โหดูนี่
อืม
นี่ฮะ
ค่ะ
ตำรวจมาถึงเนี่ยเธอบอกว่าไม่ได้คุมตัวสามีเธอไปดำเนินคดีอะไรเลยนะฮะ คืออย่างนี้เนี่ย โอ้โหเธอบอกมันจะยังไงอีกอะ
อืม
ต้องยังไงต้องความผิดขนาดไหน นี่ความผิดซึ่งหน้าไหมหลักฐานก็มี ทีมกู้ภัยเนี่ยต้องมารับตัวเธอไปรักษาอาการบาดเจ็บนะฮะ แล้วตั้งแต่วันนั้นเนี่ย3 เมษายนที่ผ่านมาเธอก็ไม่กลับเข้าบ้านเลยนะฮะนี่เธอบอกเธอคิดถึงลูกมากเป็นห่วงลูกมากแล้วก็เอาคลิปต่างๆเนี่ยมาร้องเรียนผ่านทางสสไผ่
ค่ะ
เขาเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงแล้วมันมีเรื่องระหองระแหงคือเขานอกใจเรา เราให้อภัยหลายรอบแล้วก็ กลายเป็นเรื่องแบบเหมือนหาเรื่องทะเลาะเรื่อยๆมากกว่าเพราะว่าเรายังคงกลับมาอยู่ในฐานะแม่ของลูกแยกห้องนอนกัน
อะไรคือสาเหตุของการที่เขามาทำร้ายเราตอนแรกเลยครั้งแรกมันคืออะไร
เราก็ไม่ทราบเหมือนกันคือเขาพยายามเหมือนห เรื่องทะเลาะแล้วก็หาเรื่องด่าทอด่าถึงบุพการีด้วยซ้ำ
คือคุณไผ่ ลิกค์เนี่ยเป็นสสกำแพงเพชรนะครับแต่บอกว่ากรณีนี้เนี่ยในฐานะประธานศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของทางพรรค เมื่อก่อนอยู่พลังประชารัฐ
ค่ะ
ตอนนี้เขาย้ายมาสังกัดพรรคใหม่กันนะครับและนี่เป็นคดีแรกที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนก็จะเดินหน้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่ยอมรับว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนด้วย เป็นเรื่องในครอบครัวฝ่ายชายเองเนี่ยก็ทำร้ายร่างกายภรรยาต่อหน้าลูกๆด้วย แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องช่วยเหลือ จากนี้ไปจะเน้นเรื่องที่คดีความนะฮะซึ่ง มันเป็นเรื่องปัญหาในครอบครัวตัวสามีเนี่ย ยังไปแจ้งความกลับภรรยาข้อหาทำร้ายร่างกายไว้ด้วยนะฮะคุณไผ่บอกนะฮะ
อืม
นี่สามีแจ้งความกลับภรรยาข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยนะ
ค่ะ
ส่วนข้อสรุปในครอบครัวเนี่ยก็คงต้องให้ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาตัดสินใจว่าจะเอายังไง จะอยู่ด้วยกันหรือว่าจะเลิกกันหรือลูกจะดูแลอะไรกันยังไงมันต้องมีสหวิชาชีพเข้ามามีส่วนด้วยแต่ว่าตัวคุณไผ่บอกว่าจะคอยดูคอยช่วยเหลือประคับประคองให้ อย่างน้อยๆก็คือไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยต้องถูกทำร้ายร่างกายอีก
อันนี้ผมก็ต้องขอพูดตรงๆว่าเราคงต้องดูยาวๆว่าน้องต้องการอะไร แล้วก็จะดีกันหรือไม่ดีกันเราไปห้ามเขาไม่ได้แต่เราก็ต้องประคองว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเขาจะฟ้องหรือจะดูแลกันยังไง หรือจะเราก็คงต้องดูแลน้องไปนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบน้องก็ ไม่ค่อยพร้อมตอนนี้ก็ส่งทนายมาดูครับให้ทนายมาดูแลแล้วก็ พยายามคุยด้วยพยายามสื่อสารกันแล้วก็ช่วยเหลือในเท่าที่ทำได้
คือฝั่งของภรรยาที่เป็นผู้บาดเจ็บตอนนี้บอกว่าเธอหวาดผวามากนะครับ อยากจะกลับไปดูลูกเป็นห่วงลูกที่บ้านก็ไม่กล้ากลับบ้าน อยากจะเอาข้าวของเสื้อผ้าอะไรออกมาบ้างก็ยังไม่กล้ากลับบ้าน อยากเจอหน้าลูกมากเลยตอนนี้เธอบอกว่าอนาคตเนี่ยถ้าต้องหย่ากับสามีเนี่ยเธอก็อยากจะได้ลูกเนี่ยมาเลี้ยงดูเองนะฮะ
ค่ะ
เจอลูกอยากเจอมากๆอยู่แล้วแต่กับสามีไม่อยากเจอ ถามว่าจะกลับเข้าไปอยู่ไหมถ้าคำตอบตอนนี้คือไม่กล้า แต่ว่าจำเป็นจะต้องกลับเข้าไปเก็บของแต่ก็ไม่ใช่ช่วงนี้ขอรอไปก่อน คือทำยังไงก็ได้ให้ลูก กระทบกับจิตใจลูกน้อยที่สุดไม่เป็นปมทั้งตอนนี้แล้วก็ในอนาคต
ท่านผู้ชมครับเราก็อยากฟังจากอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะ คือบ้านเนี่ยเขาอยู่แถวห้วยขวางนะครับทราบที่อยู่อะไรมาเนี่ย คือไอ้เรื่องนี้เนี่ยแหมมันไม่ต้องเป็นธรรมไม่เป็นธรรมหรอกเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทะเลาะกันขนาดไหนเนี่ยคุณเป็นผู้ชายคุณไปทำร้ายผู้หญิงขนาดนี้ไม่ได้หรอก แต่ก็อยากฟังจากปากฝ่ายชายว่าทำไมต้องรุนแรงกันขนาดนี้ คือก็สอบถามไปนะฮะไปที่บ้านเนี่ยเขาก็ยังอยู่ที่บ้านนะ ฝ่ายชายก็ยังอยู่ที่บ้าน แต่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ให้เหตุผลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าติดงาน ส่วนเรื่องคดีความก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายความก็แล้วกัน
อืม
ฝั่งสามีเขาบอกว่าอย่างนี้ ส่วนเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าพอเห็นข่าวเห็นคลิปก็ตกใจนะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เห็นว่าทั้งฝ่ายสามีภรรยาคู่นี้เขาก็ดูมีอัธยาศัยมีน้ำใจกันดี เสียงทะเลาะเบาะแว้งก็ได้ยินไม่กี่ครั้ง ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่ารุนแรงมากเห็นแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
เขาก็เป็นคนดีนะดีอ่ะมันก็มองไม่ออกว่าไอ้นั่นเป็นเรื่องครอบครัวเนาะ ผู้หญิงก็น่ารักก็ดีทั้งคู่อ่ะพ่อแม่เขาก็ดีกันหมดเนาะมันก็ไม่มีอะไรอ่ะแต่ว่าไอ้นั่นเป็นเรื่องครอบครัวเขาเราก็ไม่รู้ถึงเขาจะเถียงกันทะเลาะกันเขาก็ดีกันเนาะเขาก็ดีกันปกติอ่ะเราก็เลยว่าเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะ ดีกันเขาถึงเขาเถียงกันอะไรกันเดี๋ยวเขาก็ดีกันไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนเรื่องทางคดีความนะครับคือทาง ฝ่ายภรรยานี่เขาบอกเขามาแจ้งความหลายครั้งนี่คดีไม่คืบเลยจัดการอะไรไม่ได้เลยวันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยทางสน.สุทธิสารนะฮะเราถามไปยังพนักงานสอบสวนนะครับบอกว่าทางฝั่งผู้หญิงคือฝั่งภรรยาได้แจ้งความดำเนินคดีกับสามีข้อหาทำร้ายร่างกาย หลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดใบรับรองแพทย์ร่องรอยบาดแผลตามร่างกายด้วย เดี๋ยวก็ต้องเชิญทางตัวสามีที่ถูกแจ้งข้อหามาให้ปากคำมารับทราบข้อกล่าวหา ส่วนฝั่งสามีถ้าจะแจ้งความกลับภรรยาข้อหาทำร้ายร่างกายอย่างที่มีข่าวเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ แต่ก็ต้องดูว่าคุณมีหลักฐานแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ว่าภรรยาทำร้ายคุณตอนไหนอะ
แต่คำถามก็คือว่าแหมถ้าพี่ๆสน.สุทธิสารจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะ
อืม ค่ะ
คำถามก็คือว่าก่อนหน้านี้ที่เขาแจ้งความล่ะ
ทำไมไม่ดำเนินการล่ะคะ
ฝั่งภรรยาบอกเหตุการณ์ล่าสุด3 เมษายนแจ้งตำรวจไปถึงที่บ้านเนี่ยตำรวจไม่เห็นควบคุมตัวดำเนินคดีอะไรกับสามีเลย
อืม
เธอถึงไม่กล้าอยู่บ้านออกมาจากบ้านเลยอ่ะ
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น ที่เธอบอกเธอบอก จะต้องทำร้ายซึ่งหน้าขนาดไหน ขนาดนี้ยังไม่
เพราะนี่ก็มีหลักฐานมีทั้งภาพมีทั้งบาดแผล
เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
วันนั้นก็เลือดกบปากเลยแบบ โอ้โห
อืม อา
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อกันแล้วกัน
ค่ะ